สมมาสัมพุทโธภะคะวะโคตังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวะตาธรรมโมธัมมังนะมัสสามิสุปัติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ Sampana Mame Namota Sapa Kawatong Om Bhisham i <laughs> Wow. Uh -huh. สุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภัยปราศจากการพยาบาทเปลียนเปราศจากความทุกข์กายทุกใจขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ <Okay. S 2> เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอ,อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอ,อย่าได้พยาบาทเปลี่ยนเปลี่ยนซึ่งกันและกันเลยอ,อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นถเถิดสัพเพสัตตากรรมมัสกาหนุก สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกําเหนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพัน์เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆ อิทังเมปุญญา,าคังยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตยโยทุกข,ขาปะมุญจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าซึ่งมีมารดาบิดาครูอุปชาอาจารย์และท่านผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงมีความสุข้ลจากความทุกข์เถิดอิอทังปุญยะภา,าทังสัพพสัตาตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาทุกข,ขาปรมุญจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สัพพสัตทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาผู้ชะก,ก็ดีที่เกิดเป็นอันทชะก,ก็ดีที่เกิดเป็นสังเสทชะก,ก็ดี และที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยท่วนทั่วทุกท่านทุกตัวตนเทินข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอํานาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งบุญบาร,รมีที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญกิตภาวนาในครั้งนี้ได้รวมเป็นพลังบุญหนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมในเวรของข้าพเจ้า หรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าบิดามันดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกกายทุกใจอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ขอให้มีแต่ความสุขปราศจากความทุกโศกโรคภยัยสมบูรณ์พูนผลด้วยของกินของใช้มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งหม่มและยารักษาโรค ตลอดทั้งมีบุญบรารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถิดด้วยอำนาจแห่งคุณพระศีลัตน์ไตรและอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลณโลกนี้ได้รวมเป็นพลวัตปัจจัยอำนวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้าบิดามารดาและญาติของข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขก,กายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัย พยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จผลสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทินสาธุสาธุสาธุาธขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอขออนิสงส์แห่งการสวดมนต์และ,จะเจริญภาวนาในครั้งนี้ได้อำนวยผลให้ท่านและครอบครัว ตลอดทั้งธุรกิจการงานประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สงความมุ่งม,มา่ปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาุทธังพภะคะวันตังอภิวาเท Ta Thamôn Tham, tham Man Mat Sa Nam So Pati Pa No Pakawa To Sawaka Sang